สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ผมพบกับเรารอบเย็นอีกแล้วนะสวนเพาะรักอยุธยานะ เมื่อกี้ไปนั่งคัดมาให้นะในสวน นี่นะ มีอยู่6ชุดนะครับ6ชุดนะ วันนี้มางานด่วนเลยนะ6ชุดนะครับผม นะ6ชุด6ชุดนี้ชุดละ300 บาทส่งฟรีนะครับในกระถางจะมีหน้า 8ในชุด
ในชุดมีหน้าแปลงกระถาง
จะมีหน้า8 ให้1กระถางเลยนะครับ หน้า8ไซส์ใหญ่1กระถางแล้วก็หน้า6 2กระถางนะครับผม นะ ชุดละ300 บาทส่งฟรีนะครับ อันนี้ชุดที่1ไปดูกันเลย เอ้าเดี๋ยวลืมครับ ใครก็ชมแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะ นี่ Facebook สุธิดาแก้ววิชิตนะครับช่องทางติดต่อครับ เบอร์โทร 0909948701 นะครับผม โอเคนะครับ วันนี้มันต้องเอาเข้ามาในบ้าน เริ่มมืดแล้ว
จะลื่น
นะแต่ลื่นตายแล้ว แม่ค้าฉีดน้ำให้เห็นใบเงี้ย นี่ชุดที่1นะครับ นี่นะ นี่นะครับ ชุดที่1นะ นี่นะ นี่นะ3กระถางนี้นะครับ300 บาทส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับ กระถางใหญ่นี่นะครับ นี่นะชุดไหนชุดนั้นเลยนะ นี่นะด่างนะ ด่างนะจ๊ะ
มีดอกแล้วนะพี่นะ
ด่างนะจ๊ะนี่มีดอกนะใครสายผสมพันธุ์ได้เลยนะครับผม
ไปปลูกประดับบ้านสวยๆได้เป็นไม้มงคล
ปลูกประดับบ้านได้เลยนะใหญ่ๆเลยนะนี่นะ ใหญ่นะนี่ชุดที่1นะครับ ชุดที่1นะ ไปต่อชุดที่2นะครับ ชุดที่2ดูนะ <laughs> นี่นะ สวยนะ ชุดที่2นี่นะ อันนี้ชุดที่2นะครับผม นี่นะครับ ด่างนะ ด่างนะครับ ด่างนะครับ อันนี้ก็ด่างนะครับ นี่
ด่างทุกต้นเลย
ด่างทุกต้นนะที่หนูเลือกมาให้ด่างทุกต้นนะ ด่างนะจ๊ะชุดที่2 300 บาทส่งฟรีนะครับผมมาต่อชุดที่3ไปเร็วกันเลยนะไปเร็วกันหน่อย เดี๋ยวมืดมองไม่เห็น
3 4 5 6มี 6ชุดนะพี่
นี่นะครับ นี่นะชุดที่3แล้วนะนี่ ดูความด่างนะครับ ชุดที่3นะ อันเนี้ย อ่ะ ไม่รู้กี่ต้น เนี่ยชุดที่3นะครับกระถางนะ8 นิ้วนะ นี่ชุดที่3นะครับผม มาต่อชุดที่4นี่นะครับ ชุดที่4นะ นี่นะจ๊ะ ชุดที่4นะ ชุดที่4นะครับผม อันนี้ชุดที่5ชอบชุดไหนบอกหนูได้เลยนะครับทักไลน์มาได้เลยนะ นี่นะครับ
ทั้งหมดมี 6ชุดนะพี่
นี่นะครับชุดที่ 5มี6 ชุดนะ ชุดที่5นะครับ อันนี้อีกกระถางหนึ่งกระถางหน้า8นะ ใครรับชุดไหนได้ชุดนั้นนะครับ ไม่มีสลับนะ ชุดละ300 บาทส่งฟรีนะครับ หนูจัดให้เลยนะ เพราะว่าได้เคลียร์พื้นที่ ที่แผงนะครับ เคลียร์พื้นที่ที่แผงนะ นี่ชุดที่6นะครับ อันนี้ดำนะ อันนี้เป็นดำนะครับ
ดำไปเลย
อันนี้เป็นดำนะ ให้ดำไปเลยนะ ดำแพง นี่นะ เอานี่ พี่ดูกันนะ <laughs> ชุดนี้นะ อันที่6นี่นะ ดูนะ <laughs> ไม่พูด โอเคนะครับมี6ชุดนะพี่ชอบชุดไหนบอกผมได้เลยนะครับผมทักไลน์มาได้เลยนะมีชุด6ชุดนะครับมีชุดที่1นะครับ2 3 4 5 6รับชุดไหนได้ชุดนั้นไม่มีสลับไม่มีเพิ่มไม่มีเปลี่ยนต้นไม้ให้เลยนะครับชุดไหนชุดนั้นนะครับผม นะชุดละ300 บาทส่งให้ฟรีเลยนะ300 บาทส่งให้ฟรีต้องการเคลียร์แผงจริงๆนะครับต้องการเคลียร์แผงจริงๆนะยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมอ่ะใครที่อันนี้แล้วช่องทางการติดต่ออีกนะครับ
ต้องมา
อีกรอบหนึ่งพี่บอกบ่อยจังเลยสุธิดาแก้ววิชิตนะครับ0909948701เบอร์โทรนี้ add ไลน์ได้ครับโทรได้เลยนะครับผมนะอ่ะไปกันนะครับไปแล้วนะ3 นาทีด่วนจี
ที่
3 นาทีด่วนจี
มี6 ชุดนะพี่ๆนะ 300 รวมส่งนะ
มี6ชุดนะอีกทีนะ 2 3
ชุดละ300
4 5 6ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามมาเสมอมานะขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ6ชุดนี้นะครับนะ มีแค่6ชุดเท่านั้นนะครับเคลียร์ส่วนให้แล้วรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วจ้า น่าจะอยู่อีกยาวเพราะว่ายังมีเล็กๆเอง ยังไม่ใหญ่เดี๋ยวต้องรอใหญ่อย่างเงี้ยจะมาเคลียร์ส่วนให้อีกรอบหนึ่ง
ใครไม่ทันรอบที่แล้วจัดรอบนี้เลยนะพี่นะ
โอเค จัดนะ รอบที่แล้วมันเป็นกระถาง5 นิ้ว4กระถางแต่รอบเนี้ย
ไปกระถาง 8
5 นิ้ว 6 นิ้วมีทั้ง5 6 8ด้วยนะ มี5 6 8เลยนะกระถางอะแต่ได้3กระถางแต่8นิ้วใหญ่มากๆเลยนะราคา300ส่งฟรี มีที่นี่ที่เดียวจ้ะไปแล้วจ้าสวัสดีครับ